ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมพีเตอร์ซียูนะฮะเจออีกแล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม FIFA สามนะฮะออนไลน์นะครับผม <laughs> ก็แน่นอนนะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันอีกแล้วนะฮะมาบ้าบ้าบอบอนะฮะแน่นอนนะไม่ได้ผมไม่ได้มาซ้อมเล่นให้ดูนะเพราะปกติผมเล่นไม่เป็นนะอ่ะ ยิงประตูไม่เข้าจริงๆโอ้ นะ ไม่รู้ยิงลูกยังไงครับวันนี้เราจะมาหลอมกันอีกเช่นเคย ตีบวกนะตีบวกนักเตะ อ้าวทำไมต้องยิงไปแบบนี้ด้วย นะฮะอ่ะ เอาว่าเราไปที่ไอเทมหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดิจัดการทีมฮะ เออจัดการนักเตะเพิ่มระดับฮะอืม ทำไมตำแหน่งผู้เล่นมันเป็นแบบนี้อ่ะ คือไม่มันไม่เหมือนกันอ่ะมันเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่ามันมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ อันอันหนึ่งบวกสองนะฮะอันหนึ่งบวกบวกหนึ่ง รวมกันแล้วมันจะได้ห้าล้านว่ะโอ้โห เฮ้ยอัปเกรด แตกมาเนี่ย คือดาวยิงของผมเลยเนี่ยเก้าเก้าเนี่ย เออ อืม หนึ่งล้าน กลายเป็นห้าล้านตัวนี้ เฮ้ยตื่นเต้น เอาไงดีวะ เดี๋ยวนะทำทำใจแป๊บหนึ่งทำใจ คือแบบ อืมดูยังไงให้มันติดเนี่ย คือไม่มีโอกาสเพิ่มการตีบวกหรือว่ายังไงมันต้องเติมหรือว่ายังไงฮะผมก็ไม่แน่ใจ กดเพื่ออัปเกรด เอ้ยเสียวแตกเอ้ยล้มเละเย็ด เฮ้ยบวกครั้งที่สองบวกสามสำเร็จนะฮะ โอ้ไม่พลาด เนี่ยไอดีตัวเองเลยเนี่ยเล่นเอง โอ้ เฮ้ย บวกสามสำเร็จ แหลมมากนะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บวกการออฟบวกครั้งที่สองสามสำเร็จเนาะ ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆนะสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆเปิดสุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ตัวซ้ำก็ตีบวกเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแพงไม่แพงก็แล้วแต่นะฮะผมตีบวกเล่นทั้งหมด โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะฮะกับผมนิมิเตอร์ซียูไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะเมื่อชาร์จต้องการนะครับผมบ๊ายบาย